ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็มาพบกับการ Reaction Official Trailer อาทิตย์ดาวตกกันจ้ะ ลงเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วฉันรีบมาก เพิ่งเห็น โอเค เห็นปุ๊บ React เลย มา เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าจ้ะ
คอนโดนั่นน่ะ มีประวัติคนตายเยอะมากเลยนะมึง โดยเฉพาะห้อง เจ็ดศูนย์สองอะ
เชี่ย นี่น้องจะเช่าห้องเจ็ดศูนย์สองจริงเหรอครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่คอนเสิร์ตนะ จะกรีดทำไมอ่ะ
อุ้ย
ไม่กลัวเหรอ
อุ้ยแล้วฉันกลัวผี
มีสัมผัสพิเศษครับ สามารถรับรู้ความรู้สึกของผู้คนได้ สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ ทำไมถึงเป็นผีที่หยาบคายขนาดนี้
ผีเหี้ยอะไรกูคนเนี่ย
อุ๊ย
บอกไอ้โดดิให้อยู่ลากเก้าอี้ได้แล้ว
พี่โดไม่ได้ทำนะ
กูไม่รู้แหละ ไอ้เหี้ยกูโทษไอ้โดไว้ก่อนน่ะเสียงดังนั่นน่ะไม่ติดว่าเป็นผีนะมึงอีก
วิญญาณจากห้องอื่นมาอยู่ห้องนี้ทำไมนะ
อุ้ย
ไร้สาระชิบหายเลยคนบ้าอะไรวะคุยผีได้ ไอ้เทส ไอ้เทสไอ้เทส กูบอกให้มึงฟัง มึงช่วยอะไรกูหน่อยดิ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว เปิดประตูหน่อยดิ ขอนอนโซฟาหน่อยได้ปะ
อืมอุ้ย
ไอ้บ้าใคร เชี่ยมันเป็นอะไรนักหนาวะ เออาก็ปิดประตูใส่กูเนี่ย ช่วยคุยกับเอมม่าหน่อย เอมม่าแม่กูอะ
มึงคิดจะให้เขาช่วยหาเอมม่าใช่ไหม
นิสัยเย็นชานี่มันแก้ยากจังเนาะ
แม่มึงอ่ะเขาไม่อยู่แล้วนะ เอมม่า ไม่อยู่แล้ว
มีวิธีที่ทำให้คนปกติ สามารถคุยกับวิญญาณได้ไหม
เออน็อตขอไลน์เพื่อนมึงหน่อยดิ
นี่พี่จะจีบเพื่อนผมปะเนี่ย ตื่นได้แล้วครับ
อืม
ขอบใจนะเว้ยที่กูนอนอ่ะ
มึงไม่เคยชอบใครมาก่อน แสดงว่าครั้งเนี้ย มึงชอบจริง
ไปชอบไปท่าไหนเนี่ยผมบอกแล้วนะพี่เลิกหวังไปเถอะ โอกาสสำเร็จไม่มีหรอก มึงเคยเป็นแบบนี้ปะวะพยายามจะเอาอะไรบางอย่างออกจากหัวแต่แม่งเอาออกไม่ได้
อุ้ยพี่อาทิตย์
นี่น้อง พูดถึงน้องดาวเนี่ย
แม่งเป็นที่วางสายตาของกูนะเว้ยกูมองแม่งแล้วสบายตา คนอื่นคงมองแม่งแล้วไม่สบายตากูหรอกไอ้สัส
อืม
เอาจริงๆนะ
กลาวใจ
ถ้าพี่ไปชอบคนอื่น ผมจะช่วยพี่แบบเต็มที่เลย แต่นี่มาชอบเพื่อนผม ผมก็อยากให้เพื่อนผมได้เจอคนดี
อุ้ย
ทำไมถึงวาดรูปกูอะ
ๆ ก็รอยยิ้มของพี่สวยดีอะ นี่แม่ง
หักคะแนน ครั้งนี้กูยอมให้มึงหักเลย
ก็จบไปแล้วสำหรับการ Reaction Trailer อาทิตย์ดาวตกว้าย จบบ้า แล้วฉันบอกแล้วพี่อาทิตย์อะตั้งแต่ฉันดูไอซีรีส์เรื่องนี้มาพี่อาทิตย์นี่คือแบบสเปคฉันสุดๆ I love สเปคผู้ชาย bad boy ไอ้มีซิกแพคไอ้มีรอยสักไอ้เซ็กซี่ กราวใจอะดูร้ายๆไม่เป็นคนดีฉันชอบ ฉันชอบผู้ชายลุคนี้ so bad ซี bad ซีมากคุณพี่เฮ้ยคุณฉันเห็นแล้วแบบ ฉันจะเป็นลมอีฉากนั้น ฉากที่พี่อาทิตย์อาบน้ำแล้วมันเหลือแค่นั้นอะ แค่นั้นอะฉันว่าต้องมีฉากถอดเสื้อเยอะแน่เลย ฉันชอบมันเป็นอาหารตาที่ดีพี่อาทิตย์อะจริงๆอาหารตาที่ดีสำหรับฉันมาก เฮ้ย ยายดาวตกทนไหวได้ไงเนี่ย แต่ตอนจูบในรถนะแม่โคตรกาวใจ มันต้องแบบมันต้องแซบต้องนัวต้องแซบต้องนัวยั่วๆว้าย เมื่อไหร่จะมา ว่าเออ ฉันข้ามฉันมองข้ามผีไปเลยอ่ะก็คือเรื่องนี้ยายดาวตกมองเห็นผีใช่ไหม โอ้แล้วฉันไม่คนกลัวผีอยู่แล้วอ่ะเออ พี่อาทิตย์ก็คงจะไม่มาปลอบฉันอะทำไงดีอะ กลัวผีอะผีเรื่องนี้น่ากลัวปะเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมี feel แบบตุ้งแช่อย่างงี้ป่ะ แต่จากที่ดูแล้วมีผีน่ารักอยู่เออเออฉันน่าจะดูได้ อืม <laughs> โอ้ แล้วไงอะพี่อาทิตย์เขาก็มีเซนส์ด้วยปะ เนาะเพราะพี่อาทิตย์ก็รู้ว่าเยดาวตกเนี่ยมองเห็นผีอะ เหมือนเขาจะให้ช่วยตามหาแม่หรืออะไรปะแม่เขาตายไปแล้วปะอะไรที่ชื่อเอมม่า แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับพี่อาทิตย์อะเออ ด้วยความที่ฉันอะไม่ได้อ่านนิยายมาก่อนนะคือฉันก็ไม่รู้เนื้อเรื่องเลยก็คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเป็นศูนย์ก็คือฉันจะดูแบบเลียวมากไม่รู้อะไรเลยก็คือดูเลยเนาะมันก็อาจจะแบบว่า <laughs> พูดออกทะเลไปไกลมากทุกคนก็ทำใจหน่อยแล้วกันเนาะโอ้ทนไม่ไหวหรอว่ามาวันที่เท่าไหร่นะเดือนมีนาปะ มาเลยพี่อาทิตย์พร้อม react แล้วพร้อมเลยนะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนเออทุกคนต้องคอยเตือนฉันด้วยนะถ้าแบบว่าหนึ่งวันหรือสองวันอะแบบซีรีส์มัน on แล้วแล้วฉันยังไม่ได้ลงคลิปนะทุกคนเตือนฉันในคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะว่าพี่อย่าลืม react เรื่องนี้อาทิตย์ดาวตกนะเผื่อฉันลืมเผื่อฉันลืมช่วยกันช่วยกันเตือนความจำฉันหน่อยนะเผื่อฉันลืม react โอเคทุกคนก็จบแล้วสำหรับการ reaction Official Trailer โอเค รอดูตั้งตาดูเลย ฉันจะวอร์มตา ฉันจะวอร์มตา รอดูพี่อาทิตย์ถอดเสื้อเลยคุณพี่เฮ้ยแล้วเลิศ มาเรามาบ้าผู้ชายด้วยกันดีกว่านะทุกคน โอเค ติดกดติดตามฉันไว้ เดี๋ยวฉันมาลงคลิปแน่นอน Reaction เจอกันแน่เร็วๆนี้ โอเค ทุกคน บ๊ายบาย ไปนอนแล้ว เดี๋ยวไปตัดคลิปก่อน เดี๋ยวลงเลย